Scary Story ภูมิใจเสนอ เดินหลงป่ายามเย็น ท่ามกลางวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เงียบสงบชายหนุ่มผู้รักการผจญภัย และหลงใหล ในธรรมชาติ ตัดสินใจออกเดินทางไปยังป่าแห่งหนึ่งที่เขาได้ยินมาว่างดงาม และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่อหลากหลายสายพันธุ์เขาตั้งใจจะสำรวจป่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนกลับบ้าน เพื่อเตรียมมื้อเย็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเย็นวันนั้นกลับพลิกชีวิตเขาไปตลอดกาล ในยามเย็นที่แสงอาทิตย์อ่อนลงท้องฟ้าสีส้มทองสาดส่องผ่านยอดไม้ชายหนุ่มเดินลัดเลาะไปตามทางเดินเล็กๆ ในป่าพร้อมเก็บภาพต้นไม้ดอกไม้ และสัตว์ตัวเล็กๆ ที่เขาพบระหว่างทางเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว โดยที่เขาไม่ทันสังเกต เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้งแสงสว่างเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว และเขารู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปเงียบสงัดเกินกว่าปกติ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีลมพัด มีเพียงเสียงฝีเท้าของตัวเองที่ย่ำลงบนใบไม้แห้งชายหนุ่มเริ่มรู้ตัวว่าหลงทาง เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาดูแต่สัญญาณหายไปนานแล้ว เขาเปิดไฟฉาย และพยายามมองหาจุดสังเกตแต่สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงต้นไม้ที่ดูคล้ายกันไปหมดท้องฟ้าที่มืดลงเรื่อยๆทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว แม้ใจจะเต้นรัวเขาตัดสินใจตั้งสติ และเดินไปเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่า เขาจะเจอทางออกหรือเจอกับลำธารสักแห่งที่พาเขาไปสู่ชุมชนใกล้เคียง หลังเดินมาได้สักพักเขาเห็นแสงสลัวๆอยู่ไกลออกไปใจเขาพลันมีความหวังรีบเดินตรงไปหาแสงนั้น แต่เมื่อมาถึงเขาพบว่าแสงนั้นไม่ได้มาจากบ้านคนหรือไฟฉายอย่างที่เขาหวังแต่เป็นแสงของหิ่งห้อยหลายร้อยตัวที่รวมกันเป็นภาพงดงามเหมือนฉากในความฝันเขายืนมองด้วยความทึ่งลืมความกลัวไปชั่วขณะ เขานั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ และตัดสินใจพักค้างคืนที่นั่น เพราะการเดินในป่าในความมืดเสี่ยง ต่อการหลงทางมากกว่าเดิมเขาดื่มน้ำจากขวดที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด และหลับไปด้วยเสียงลมหายใจของป่า รุ่งเช้าท้องฟ้าเริ่มสว่างเสียงนก และลมเย็นปลุกให้เขาตื่นขึ้นชายหนุ่มลุกขึ้น และเริ่มเดินต่ออย่างมีความหวัง ไม่นานเขาก็พบลำธารเล็กๆ ที่น้ำใสไหลเย็นเขาดื่มน้ำและตามทางลำธารไปจนกทั่งพบทางเดินที่คุ้นตาและในที่สุดเขาก็ออกมาถึงขอบป่าได้อย่างปลอดภัย ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ชายหนุ่มรู้ว่าธรรมชาติไม่เพียงแต่งดงาม แต่ยังทรงพลัง และต้องได้รับการเขาการหลงป่าในยามเย็นสอนเขาให้รอบคอบ และไม่ประมาทในทุกก้าวที่เดิน เรื่องนี้ยังคงติดอยู่ในใจของเขาและทุกครั้งที่เขามองหิ่งห้อยเขาจะนึกถึงคืนที่น่าหวาดกลัวแต่ก็เปี่ยมด้วยความงามในป่าลึกนั้นเสมอ ขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ